คันแถวข้อศอกหลังหู อย่าคิดว่าเป็นแค่ผิวแห้งนะครับ เพราะมันอาจจะเป็นสัญญาณแรกของอาการสะเก็ดเงินที่หลายคนมองข้าม คันข้อศอกเท่ากับผิวแห้งหรือโรคสะเก็ดเงิน คลิปนี้มีคำตอบครับ โรคนี้เริ่มเกิดจากการอักเสบเรื้อรังใต้ผิวหนัง ผิวจะไวต่อสิ่งกระตุ้น คันง่าย ผิวหนาขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว และยิ่งถ้าเราเกาบ่อยๆ จะทำให้ผิวบริเวณนั้นอักเสบหนักขึ้นจนเกิดแผ่นลอก ผิวแดงเป็นวงๆ คล้ายสะเก็ดปลา ถ้ามีอาการเหล่านี้และร่วมกับคนในครอบครัวเป็น หรือเคยเป็นภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบมาก่อน รีบสังเกตตัวเองเลยนะครับ และสำหรับใครที่เริ่มเป็นในส่วนของสะเก็ดเงิน เราสามารถที่จะปรับพฤติกรรม ร่วมกับการว่าดูแลโดยการฟื้นฟูในการเสริมวิตามินนะครับ ได้ด้วยเหมือนกันสำหรับใครที่ว่าสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ยินดีให้คำแนะนำคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ จะได้รู้นะครับว่าเราไม่ได้เป็นเพียงแค่คนเดียว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตาม กดหัวใจ เซฟ แชร์ให้กับคนที่คุณรัก แล้วยังไงเจอกันคลิปถัดไป แล้วการ์ดจะมาพูดว่า